นี่มา นี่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 อยู่กับคนนี้คนนี้ นี่ มา
เอายัง
เอาดิ นี่เอาแล้ว M M
<laughs> สวัสดี ครับ
M Loop R
<laughs>
อันนี้มากับรถนี่เบนซ์
ไม่ใช่คันนู้น
เอาเหรอ <laughs> แหมจังหวะได้วะ
ได้นะ
เออ อันนี้คือ Integra ใช่ป่ะ
ใช่ ดี ซี ไฟว์ Type S พี่คันนี้
ดีซีไฟว์ อืมทำอะไรไปบ้างนะ อ้าว
คันนี้ก็ part พี่ part Mugen รอบคันแล้วก็
อืม
ล้อเป็นเอ็นไก เออประมาณนี้
แต่แป๊บนึงแป๊บนึง แถวนี้มันเป็น racing ครับ
Racing
part Mugen ก็คือพวกไอ
มีมีกันชนหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังอะไรมีหางเดิม
อืมอย่างนี้แพงไหม
แพงไหมถ้าบ้านงานบ้านเราก็ไม่แพงแต่ถ้างานแท้ก็
อ๋อ
สองแสน
โอ้โหอันนี้งานบ้านเรา
ครับ อันนี้บ้านเรา
อ่า แต่ก็แต่ก็สวยนะ
บ้านเรา ครับพี่พอได้
ว้าว แต่คราวนี้คนแบบว่าออกสื่อเยอะมากนะตอนนี้ เพราะอะไรอะทำไมอะ
ก็ แปลกมั้งพี่ ดี ซี ไฟว์ ทรงนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยมีใช่
อืม อ๋อเราชอบของแปลก
คน ใช่ของแปลกเราเน้นงาน custom
อ่า
คนอื่นเขาก็ไปแท้แท้
ไหนเรามาดูข้างหลังสิ
แท้แท้กันหมด
ผมอะไม่ค่อยรู้เรื่อง Honda หรอกครับ แต่ว่าก็จะขอความรู้จากเซียนๆทั้งหลายอย่างเงี้ยแหละ
ใช่ผมก็พอได้
นี่ เอ็มนี่มีรถหลายคันมากเลยนะ ที่บ้านใช่ปะ
ครับพี่
เดี๋ยววันหลังไปถ่ายที่บ้านดีกว่ามีอะไรบ้างนะ
ได้ มีเหรอที่จอดอยู่ที่บ้านตอนนี้ก็มีมีสองร้อยมี
มีสองร้อยเอ็กด้วย
มีสองร้อยเอ็กด้วยสองร้อยเอ็กมี อ่าอีโว
อีโว
อ่ามีดัสสันห้าหนึ่งศูนย์
อ๋อแต่ละคัน
มีอ่ามี อี เค ไนน์ มี อี จี
โอ้
ใช่พี่
แต่ละคันนี่แรงๆนะนะได้อยู่นะ
ก็ ได้อยู่พี่พอได้อยู่
อ่าแต่คือข้างหลังนี่คือเปลี่ยนไอ้ใส่เพิ่ม
ใช่เป็นสเกิร์ต
สเกิร์ต
สเกิร์ต Mugen ข้างก็ Mugen
อืม อืม
ใช่มีแค่นี้แล้วภายในก็ไม่มีอะไรมี roll bar ชุดเดียว
อันนี้วิ่งมันไหมคันนี้
มันเป็นเกียร์ออโต้อะพี่ใช้งาน คันนี้เป็นเกียร์ออโต้
อ๋อ อันนี้สวยไหมนี่อีกเพจหนึ่ง
อืม
สวยป่ะ
เท่าไหร่
เฮ้ย
<laughs> ถามราคา
ไม่คือถามไว้ก่อนไง
อ๋อ
เออ
คือเห็นรถก็แบบว่าโอ้โหมัน Honda Day ยังไงพี่เขาต้องไปแน่นอน
อ่าเขาเว้าอ่ะเขาเว้าอ่ะ
เออมันสวยมากนะผมว่า
เฮ้ยเป็นไง ไม่ไม่ต้องเก๊กหรอก
ผมหล่ออยู่แล้วผม คนนี้เกินอย่างเงี้ย
อยากดูเครื่องอ่ะ มันเครื่องอะไรอ่ะ เปิดเครื่องให้ดูได้ป่ะ
เครื่องเหรอพี่มัน
เออ
เดิมๆอ่ะมันไม่มีอะไร
ทำไมมันถึงสวยอ่ะทำไมมันถึงสวยนะบอก
สกปรกด้วย สกปรกด้วยเราอย่าดูเลย
มันมันเก้าศูนย์ใช่ไหม
อ๋อเหรอ
มันไม่ไม่ก้าวพี่มันสอง
อ๋อ
สองพันนิด
เนี่ยเรามั่วเรามั่วไง
ใช่ครับ อ๋อโทษโทษครับโทษ ถ้าเก้าศูนย์มันต้องเป็น ดี ซี ทู
ทรงมันสวยมากนะ
ใช่
อ่า
ๆมันมีราคาขึ้นตลอดอ่ะผมว่า
อันนี้มันคือเรียกว่าเขี้ยวกุดเหรอฮะ
เขาเขาชื่อเขี้ยวกุดพี่เขาเขาเรียกกันแบบนี้
อ๋อมีชื่อด้วย
อ๋อหน้าเหมือนในตัวการ์ตูน
ไปกัน
อ่าใช่นะ
ใช่น่านี่เหรอ
มี
พี่โต้งพี่โต้งพี่โต้งก็มา
อันนี้คือ อินเทก้าป่ะครับ ใช่ครับพี่
สวยนะ เท่เท่จัดเท่มากสวยมาก
มากมาก ไอ้นี่ฝาเดิมผมมันเหรอพี่
ไม่ใช่ครับฝาทิ้งครับ
เป็นคาร์บอน
เป็นไฟเบอร์ธรรมดา
อ่า
อ๋อ
นี่คือแต่งภายนอกภายภายนอกอย่างเดียว
ใช่ครับ
เขามีหลายคันนะมี อี จี มี อี เค เขาสวยอะสวยทุกคันอะแล้วก็ซิ่งด้วย อืม
ทำไม part มันอลังการขนาดนี้
หรือเกนทั่วไป มี
ขายไหมครับขายไหม
ยังครับ
แต่ถ้าราคาดีก็ว่ากัน
ยัง ใช่ครับ
เราออกงานก่อนแล้วค่อยขาย
เดี๋ยวรอราคาดีกว่านี้ก่อน
สวยจัดเลยอะ ต้องบอกว่าสวยมาก พูดอะไรไม่ไม่มีอะไรพูดแล้วล่ะ อ่า วิ่งดีไหมขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับ วิ่งดีไหมอะคันเนี้ย
ดีพี่ก็เกียร์ออโต้อ่ะผมว่ามันใช้งานง่ายดี
อืม
กินน้ำมันกี่โลลิตรเนี่ยพี่
ไม่แน่ใจเลยผมขับ
แต่ว่าก็แบบว่าไม่ไม่ได้แบบกินจนแบบว่ารู้สึกว่ามันหมดไวใช่ไหม
ใช่เครื่องสองรถเครื่องสองพันทั่วไปอ่ะพี่ก็ไม่ได้แบบน่ากลัวอะไรมาก
อืม
ทรงเนี้ยผมว่าโดนดันบ่อย
ก็มีผม
เอเอมีเพจด้วยนี่ใช่ป่ะ
เพจลูปอาครับ ก็
ไม่ใช่ไม่ใช่เพจอันอื่นนะ
อ๋อเพจนั้นไม่ไม่ไม่มี <laughs> ช่าง
อ๋
<laughs>
มันพี่
อนี่ผมเจอตัวแอดมินแล้วนี่ <laughs> ผมหาตัวแอดมินอยู่ตั้งนานทุกคน
ผม
อ๋อเขาเป็นครูครูเป้เงินไง
ผม ผมชอบผมชอบคอนเทนต์ในในในเฟซบุ๊กเขามาก
ไอ้รูปอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นช่างมันพี่อันนั้นช่างมัน
เพจลูปอาร์นี่คือเพจของเอ็มด้วยเหรอ
ใช่ครับก็มีมีแอดมินเยอะพี่แอดมินหลายคนเป็นแบบ
อ๋อเอ็มเป็นเจ้าของเหรอ อ๋อ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกัน
อ๋อโอเค
คันนี้นี่ถ้าขึ้นทางด่วนไปไม่เห็นแล้วนะเพราะโค้งแบบ
มาพี่ลงขึ้น
โอ้
ขึ้นแล้วลงเลย
<laughs>
<laughs> ขึ้นแล้วลงเลยล่อซื้อ
เราเราไปหน่อยกูไม่ขับแล้วกูลงทางด่วนแล้ว
แต่ดูเนี่ย แต่ดูได้พี่
โอ้โห
โอ้เท่นะ
อย่าไปดันกันนะเพื่อนๆนะโอ้โหถึงตาย
นี่ รุ่นนี้ สวยสวย
คันนี้ช่วงล่างเป็นไรเนี่ยพี่
คันนี้เป็น Tein ครับเป็น
เทอินแล้วโอ้โหแต่ fitment มันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เทอินคืออะไรเหรอครับ
Tein คือโช้คครับพี่
ชกแต่งเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม
เป็นแบรนด์โช้ค
อ๋อ มันจะทำให้เกาะถนนดีกว่าหรือว่าไงหรือว่ามันทำให้เตี้ย
ก็เป็น ก็เตี้ยด้วยอะพี่เตี้ยด้วยแล้วก็แบบว่าเกาะถนนดีขึ้นแบบซับแรงดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมนี่ถามว่าไม่รู้จริงๆนะ มาถาม
ก็
สวยสวยจังเลยอะ สวยมากเลยอะ
อ่า
เห็นในแต่ในรูปเห็นตัวจริงก็ยิ่งสวยกว่าเดิม เฮ้ยอย่าซนครับอย่าซน
ไม่มีค่าพี่ไม่ต้องหา
<laughs> ไม่มีข้าม
ผมเช็ดหมดแล้ว
<laughs> นี้ offset offset อะไรนะ offset หน้ามันใหญ่กว่าใช่ไหม
ไอจากจากที่เราเห็นรถพี่เขาเนี่ยคือเราเรามองจากด้านข้างอะใช่ไหมครับ
อ่า ครับมานี่อ่ะ
มันจะดูเหมือนหน้ามันกว้างกว่าหรือเปล่าพี่ใช่ไหม
ใช่ครับหน้ากว้างกว่า
มีสาระหน่อยวะอันนี้อ่ะ
ใช่หน้าหน้ามันจะกว้างกว่าเพราะหนึ่งเลยด้วยด้วยว่ารถขับหน้าด้วย อ่าฮอนฮอนด้าถ้าเกิดว่าทำส่วนมากเขาก็จะหน้าใหญ่กว่าแต่เต็มที่ก็แค่ครึ่งนิ้วอาจจะแบบ
อืม
หลังหลังเจ็ดจุดห้าหน้าแปดอะไรประมาณเนี้ยครับ
แล้วอันนี้เป็นหน้าเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ
หน้าผมหน้าของผมเป็นเก้าครึ่งหลังเป็นแปดครึ่ง
โอ้แต่ครึ่งนิ้วมันก็เห็นเห็นเห็นถึงความใหญ่กว่าเลยนะฮะ
อ๋อ
ใช่ครับอยู่ที่ออฟเซ็ตด้วยฮะ
แล้วอันนี้โป่งมันเป็นโป่งเดิมอ่ะพี่หรือเป็นของทำ
อ๋อ ไม่ครับพอดีแก้มเนี่ยเป็นแก้มเดิมแต่ว่าเราก็ขยายออกมานิ้วนึงขยายออกมารับล้อนิดนึงแล้วก็
อ๋อขยายออกมา
ผ่าช่องลมให้มันดูมีมิติขึ้นนิดๆหน่อย
อ๋อมีมิติ
มันลงตัวมากเลยนะ
ๆใช่ครับ โดยประมาณ
แต่งรถตามจินตนาการนะฮะ
แล้วอย่างนี้ยางหน้ายางหลังนี่ไซส์เดียวกันไหมพี่
ใช่ ไม่ครับหน้าเป็นสองห้าห้า
สองห้าห้า
ครับหลังเป็นสองสามห้า
ไม่ดันแล้วลุงอาเจอกันนี้ปล่อยเลยไปไปเลยพี่ไปเลยเฮ้ยบ๊ายบาย
อืม ทำไมหรอทำไมหรอ
น่ากลัวหูยางหน้าสองห้าห้านี่คือใหญ่มากนะปกติ Honda ที่เราเห็นกันก็ใส่สุดก็สองสองห้า
ใช่
แสดงว่าคันนี้พื้นที่มันเยอะไงพอที่เยอะเจอเจอโค้งปุ๊บเขาก็เบรกเขา
อ๋อ
หายไปเลย เราก็ bye bye
มีหลักการครับมีหลักการ
bye bye อันนี้มีหลักการ bye bye
นี่มีหลักการมีหลักการเอาแล้วอย่างบีเอ็มเรายางเท่าไหร่
เอ่อสองสองห้าสี่ห้าสิบหกจะเป็นยางหลังครับยางหน้าผมใส่แค่สองศูนย์ห้าเองเนี่ยลองคิดดูสองศูนย์ห้ากับสองห้าห้านี่ต่างกันห้าสิบเซนเลยนะ
อืม
แสดงว่าเข้าโค้งขับหน้าเขาเข้าไปเลยไงขับหลังเขาต้องแต่งตัวก่อนต้องแบบผูกพงผูกไท
อ๋อ อ่าเป็นไงมีความรู้มีความรู้
จัดนงจัดหนวดอะไรนะ
เสียเวลาหน่อย
แม่
เสียเวลาหน่อย
เล่าได้มันจริงๆเลย
เสียเวลาหน่อย
เล่าได้มันจริงๆเลยเออเห็นภาพเลยโอ้
เห็นภาพเลยครับ เออ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ขับหน้าก็น่าจะน่าจะใหญ่กว่าหลังหน่อยเพื่อกันการแบบว่า
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
กันการถลายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แต่ก็แล้วแต่พี่แล้วแต่บางคนก็ใส่เท่ากันเออแล้วแต่แต่ผมคือเน้นให้มันแบบว่าคือเน้นทรงด้วยอันดับแรกคือเน้นทรงด้วยแหละ
อืม อ่า
เออเราอยากให้รถเราเป็นแบบไหนแล้วก็ใส่ไป ทำไปแค่นั้นเอง
เน้นทรงและซิ่งบ้างเปล่า
ก็มีซิ่งบ้างครับแต่ไม่
เชงเปล่าเชงเหรอคันนี้เปล่า
เออไม่ถูกอ่ะไปไปเลยครับพี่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 ไปก่อนเลย
<laughs> อะไรวะ
ผมผมผมขับช้าปลอดภัย
โอ้อุตส่าห์ อุตส่าห์ท้าให้
ผมขับช้าปลอดภัย
เออ ยังไม่จบยังไม่จบอ่ามา
เออ แต่ผมไม่รู้ผม
อันนี้อันนี้เคเคอะไรนะ
อันนี้มันเป็น ดี ซี ไฟ Type S ครับเป็น Type S ก็จะเป็น
อ่า
เค ยี่สิบ เอ นี่แหละแต่ว่ามันจะไม่ใช่ฝาแดงมันจะเป็นฝาขาวเกียร์ออโต้
อ่า ฝาขาว
แล้วมันต่างกับฝาแดงยังไงพี่
อ๋อ
แรงม้าต่างที่ต่างที่แรงม้าต่างที่ฝาบน
อ๋อ
อ่าส่วนท่อนล่างเนี่ยจะจะเหมือนกันเพราะเป็นยี่สิบ เป็นสองพันซีซีเหมือนกัน
อืม อ๋อท่อนล่างก็คือยี่สิบ
ใช่ครับแล้วก็ต่างที่ระบบเกียร์ ถ้าเป็นฝาแดงก็จะเป็นหก speed
อ๋อฝาแดงหก
อืม
speed ที่แบบเกียร์แม่งแพงๆกันเนี่ยแหละ
ใช่ ใช่ครับแต่ถ้าเป็นถ้าเป็น Type S ก็จะมีทั้งเกียร์ออโต้ห้า speed กับเกียร์ธรรมดาห้า speed
อ๋อ
อ่าอย่างผมได้อย่างผมได้เป็นได้เป็นออโต้มา
แล้วถ้าฝาดำอ่ะ
ฝาดำไม่มีครับฝาดำก็จะเป็นฝาดำก็จะเป็นพวกบล็อกบี
อ๋อตัวนี้ฝาดำไม่มี อ๋อโอเค
ใช่บล็อกบีก็จะมีฝาดำฝาแดง
อ๋อนี่มีแค่ฝาแดงกับฝาขาวเท่านั้นนะ
ใช่ ใช่
ในในตระกูลเค
ใช่เขาเรียกกันเพราะเพราะสีฝาที่มันออกมามาจากโรงงานแค่นั้นแหละครับพี่เขาเรียกแยกกันง่ายๆใช่
อื มอ๋อฝาก็คือถ้าฝาขาวก็จะเป็นออโต้
ใช่ก็เป็นออโต้ครับแต่ว่าแต่แต่เป็นฝาขาวห้า
อืมถ้าฝาแดง
speed ก็มีเป็น Type S เหมือนกัน
อ่า อ๋อ
ใช่แล้วก็เป็น Type R ก็เป็นฝาแดงหก speed ไปเลย
ก็จะถามหน่อยไอไอไอฝาแดงเนี่ยมันมีมันมีออโต้ไหม
ไม่มีครับฝาแดง
อ๋อก็เป็น
ฝาแดงเป็นเอ็ม
ไม่มี
ที
เป็น
ครับ
หมด
manual หมด
เป็น Type R เลยเป็นของ Type R
อ๋อเป็นของ Type R Type R ก็จะเป็น
ใช่ หก
manual หมด
ใช่หกเกียร์
อ๋อแล้วคนเขาขี่ Type R เขาไม่อยากขี่ออโต้บ้างเหรอครับ
ผมว่ามันก็จริงๆมันก็ต้องเป็น Type R พี่จริงๆถ้ามันเป็นถ้า
<laughs>
ดี ซี ไฟ แล้วก็ต้อง Type R ครับ
อ๋อแต่คันนี้ไม่ใช่ Type R เหรอ
ใช่แต่ว่าถ้าเกิด ตอนนี้เป็น S ครับ
S อืม
อ๋อแล้ว S กับ R เวลาสมมติดูกันมันต่างกันยังไงอะพี่
ถ้าดูถ้าดูภาย
ดูแบบภายนอกอะไรเงี้ยเออ
ภายนอกอ่า
ภายนอกคือสเปคของ body อ่ะมันเท่ากันหมด
เอาปิดปิดหน่อยปิดจะอย่างนี้จะจะเราจะดูรู้ไหมอ่ะรถทรงมันไม่เดิมแล้วอ่ะ
เหมือน
นั่นดิมันดูก็ไม่รู้ไหม
ไม่รู้มะ
ถ้าทำแล้วก็ไม่รู้พี่ อย่างผมว่าทุกคนก็มองว่าเป็น
อ๋อ
Type R
เออใช่
อ๋อ
เพราะทรง
เพราะทรงมันแบบดุมาก
อ่าทรงขนาดนี้มึงแรงแน่อะไร
อ่า
เออแรง
ประมาณเนี้ย
อ่า
แน่ว่าวิงยักษ์ขนาดเนี้ย
ใช่แต่ว่า ใช่อันนี้ก็เป็นหางเดิม
หางเดิม
ใช่อันนี้เป็นหางเดิมของเขา
สูงมาก
อ่าแล้วดูยังไงครับสอนวิธีดูหน่อย
อืม ผมว่าถ้าดูจริงๆก็ต้องดูที่ภายในครับ
อ๋อภายใน
อ่า
ถ้าเดิมเลยจะต้องดูภายใน
อ่าภายในภายใน ภายในเบาะเบาะโอ้ก็ไม่มีให้ดูอีกอ่ะ
ถ้าภาย อันนี้ก็ไม่มีเพราะมันข้างในไม่มีครับ
<laughs>
ก็คือภายในมันก็จะมี
ดูที่หัวเกียร์ก็ไม่รู้เรื่อง
ดูที่เกียร์ได้ถ้าเกิดว่าเกียร์เนี่ยถ้าเป็นออโต้มันจะเป็นอีกเพจอีกแบบหนึ่งอันนี้ผมผมใส่เอาเอาเอา
อ๋อก็เปลี่ยนเป็นของ Type R
ใช่ ใช่อันนี้ผมก็ใส่นี่
อ๋อ
อ่า
ก็เอาเอาของ Type R มาใส่
อ๋อนี่ย้อมแมว
ย้อมครับย้อมผมผมหลอกใส่หลอก
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็เป็นเพจ Type R
อ๋อนี่ย้อมแมวทั้งคันแล้วนี่เฮ้ย
ถ้าอ่าใช่ถ้า S ก็จะเป็น S
อ่า
ของผมก็เหลือรอรอแค่ย้ายเครื่องเกียร์ใส่ก็
แล้วแบบพวก dashboard พวกอะไรก็คือเหมือนกันหมด
เหมือนกันครับ
อ๋อแล้วราคามันต่างกันเยอะเลยเหรอ
ก็ก็เยอะนะพี่ในในตลาดถ้าเกิดว่ามองมองมองมือสอง ย้อนไปเมื่อเมื่อเมื่อสามสี่ปีที่แล้วอะ
อ่า
ไทยถ้าเป็น Type Type R ก็มีตั้งแต่เก้าแสนถึงล้านสอง
อ่า
ถ้าเป็น Type S ก็จะมีหกแสนเจ็ดแสนก็จะต่าง
อุ้ยราคาดิฟกันเป็นแสนเลยนะ
ใช่ครับเป็นแสนครับ
อ๋อแล้วเราเอาเครื่องกับภายภายภายในมาวางเงี้ยมันไม่เสียตังค์เยอะกว่าเหรอถ้าเท่ากับซื้อใหม่ตอนนี้
ถ้าถ้าคิดแบบนั้นก็มันก็เยอะกว่า ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อเป็น Type R เลยเราได้เป็น body Type R ด้วย
อ่า อ่า
นี่นี่แต่ว่า
ใช่ ได้ภายนงภายใน
ซื้อคันนี้แถมมดด้วยนะ
เฮ้ยแต่มดเริ่มขึ้นแล้วนะรถอ่ะ
ใช่มันมันเช็ดไม่ค่อยเลี่ยมพี่เช็ดไม่ค่อยเลี่ยมเท่าไหร่
มดเริ่มขึ้นแล้วนะพี่
<laughs> เหี้ยเข้าเรื่องตลอด
เนี่ยอ๋อ
อันนี้มดมาจากบ้านหรือมดจากตรงนี้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่
แต่แต่แถวนี้รถมดเยอะ
รถ เดือนหนึ่งสักสักครั้งสองครั้ง
อันนี้เบาะเบาะเบาะขาดแล้วนะเล่นจนเบาะขาดกันแล้วนะ
อันนี้ก็เป็นเบาะไม่ไม่ไม่ใช่ของเขาเบาะอันนี้เบาะอีโวเอามาใส่ไปก่อน
อืม ให้แฟนนั่ง
ใช่
อืม
อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็น Type R จะไม่มีสลูป
อ๋อ
เอาเหรอ
ใช่ถ้า Type S จะมีสลูป
เอาแล้วทำไมอ่ะมันควรใช้อ่ะมันควรมีสรุปป่าวะ
เออไซไซอาร์มีไม่ใช่เหรอ
เพราะว่า Type R Honda ถ้าเป็น Type R มันก็คือเหมือนแบบว่า
ทรง racing ไปแล้ว
รถซิ่งมาทำเป็นรถบ้านขับใช้งานทำขาย
เอาแล้วรถซิ่งส่วนมากที่รถที่แบบเกรดสูงสูงขึ้นมามันจะมี สรุปนะ
ก็คือต่างกันพอเป็น Type R มันก็จะกลายเป็นรถซิ่ง
เฮียงง
แล้ว
น้ำ
ว่ะ
รถซิ่ง
หนักเบาเปล่าครับใช่ไหม
พอมีแล้วมันมันจะมีน้ำหนักน้ำหนักมันจะ
อ๋
อ๋อ
เพิ่มขึ้น
อมีน้ำหนัก
เฮียจริงเหรอวะ
ใช่
กระจกมันมีน้ำหนักมากกว่าไอ้นี่เหรอ
มันมีระบบขับเคลื่อนป่ะ
มัน มันมีทั้งรางทั้งอะไรต่ออะไรพวกนี้มันน้ำหนักมันก็ก็เยอะนะพี่หลายโล
อ๋อ อะไรวะ
แต่แต่ก็มีคนที่เป็น
ปกติ
Type R แล้วก็ไปใส่หลังคาก็มี
อืม
ก็มีครับแต่ก็ไม่ค่อยมีคน
ก็ไม่ค่อยมี
ไม่มีคนทำเพราะว่าพอเป็น Type R แล้วอะครับ
เออ Type R แล้วเขาก็อยากให้ body มันเดิม
พออะไร พออะไรที่เป็นอ่ามันจะมีราคามากกว่า
นี่สวยงามครับ
โดยประมาณ
สวยมากสวยมาก
ดีซีเขี้ยวกุดเขี้ยวกุดสวยมากแม่ได้ถ่ายแล้วได้ความรู้เพียบเลยสวยเนาะ
สวยมาก
เท่มากเลย
ชอบตรงที่ดีแบชทั้งคันอะโลโก้หน้าไม่มีหลังไม่มี
อืมเขาลืมใส่เปล่า
อ๋อตอนทำสีเสร็จใช่ป่ะ อู่สีลืมใส่ให้
<laughs> อุสีขโมยไป
ไม่ ชอบอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ตัวตนอะ
เอ
คือไม่ต้อง
ใช่
อ
ไปไหนแล้วเหมือนกันหมด เดี๋ยวไม่ขูดด้วยนะน่ะ
ใช่พี่เนาะ
เป็นตัวของตัวเอง
แต่รุ่นนี้เหมือนกันหมดเลยเนาะแต่คันนี้ไม่เหมือนใครเนาะเออจริง
แต่งแบบรถแรกเลยอะล้อหน้ากว้างล้อหลังแคบ
ไม่ขาว ก็ต้องขาว
ๆอ้อย
ปกติก็ต้องขาว โอ้ยแล้วพอวิ่งแล้วแบบขอบยางมันแบบ
เออ
เฮ้ยก็ได้อยู่นะ เกียร์ออโต้
รถคุณโดนอ่ะรถคุณโดนอ่ะ
โดนอยู่แล้วยางหน้าเขาใหญ่ไงยังไงก็โดนอยู่แล้ว